ว่าไงครับสาวๆ ไปทำหน้ามาใหม่หล่อเฟี้ยวไหมครับ
เฮ้อต่อให้ไปทำหน้ามาใหม่ แต่คนที่ใช่สำหรับเขาก็ไม่ใช่มึงอะ
วันนี้มึงเป็นอะไรเนี่ย
และสำหรับใครที่ต้องการจะเติมคูปองไว้ไปทำหน้าหล่อๆแบบผมแล้วก็
ดาบหนึ่งดาบสองดาบสาม
นี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay นะครับ สะดวกปลอดภัยรวดเร็วเพราะใช้แค่
ดาบที่สี่
Open ไอ ดี เท่านั้น ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่าง
กูเติมคูปองให้เขาไปเป็นหมื่น แต่เขาดันไปกับคนอื่นเฉยเลย
นี่มึงอกหักมาใช่ไหมเนี่ย
ทำหน้ามาใหม่ก็ขอใส่กับอลัมก่อนเลยละกันครับ
เอ้ย
ช่างหัวอาลัมมันกูอยากใส่ไอ้หน้าหล่อนั่นมากเลยอ่ะ
จริงจริง จริงจริงเดี๋ยว
ทำหน้ามาใหม่แล้วรู้สึกมั่นใจในการเดินแต่ละช็อตมากเลย
ตี
ว่าไงน้องคีล่า
ดาบ
สนใจไปดูสายฟ้าที่ห้องพี่ไหมจ๊ะเฮ้ยเอ้ยแข็งตัวเออไม่ได้กินพี่หรอก
บลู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  นี่ค่ะ
พอกูชวนมาดู Netflix ที่ห้องบอกฟ้าร้องพอไอ้หน้าหล่อนั่นบอกมาดูแมวที่ห้องแล้วเปล่ามอไซค์พังมันก็เข็นไปอะคิดดู
แล้วมันจะเข็นมอไซค์ไปทำสากอะไรวะน่ะ
นี่ลิเลียนาเมื่อกี้เล่นเราซะแสบเลยนะ ไม่แสบแต่ค่อนข้างที่ปวดเลยโอ้นั่นไงไม่ทันขาดครับ
นี่ไงป๊อปป๊อปปู
นี่ไงชาร์จฟิล
ไปละ
โอ้ไม่ตายได้ไงวะน่ะ
ความรู้สึกมันจะช้าไปไหนเนี่ย
โอ้โหบวกกันทั้งทีไม่มีพี่ทูเลนคนหล่อแบบนี้ได้ไงล่ะ
ไปเลยค่ะนี่ไง นี่ไงโอ๊ยแสบนะเนี่ย
ว่าไงจ๊ะสาวอลัมสนใจไหมล่ะ
ล็อกเลยค่ะ
อย่าตีนะอย่าตีนะหึเกือบแล้วก็
ชาร์จปิ้วหล่อเท่
เฮ้อกูนี่ทำมาหากินแบบหล่อเท่ส่วนไอ้หน้าหล่อนั่นบิดมอไซค์เป็ดเป็ดเป็ดชอบเหลือเกิน
นี่มึงยังไม่จบอีกเหรอวะเนี่ย
จำไว้นะครับทุกคนว่าพระเอกเนี่ยมันมาตอนท้ายให้เพื่อนเราเข้าจนเกือบตายซะก่อนแล้วค่อยมาเติมเอาคิวทีหลัง
ปั๊บปั๊บปู เก่ง เดี๋ยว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 
โอ้โหพระเจ้ามันช่างหล่อเท่จริงๆใช่ไหมเจ้าน้องอลามปิว
เวลานอก ขอเวลา
เออกูว่าแล้วไอ้คนมาตอนท้ายมันได้ดีเสมอส่วนกูมาก่อนไอ้หน้าหล่อนะตั้งสองวัน
ทุยกูนึกว่าสองปีหาลากสองวัน
มาเงยคลิปกูมันเอามาบ่นเรื่องความรักซะได้มันเสียบรรยากาศหล่อๆแบบนี้มันต้องโชว์เท่ใช่ไหมอดูวินเปียง
กูเลยเกลียดเสียงตอนตายของอดูวินเหลือเกิน
จังหวะนี้แหละทีมไฟมันได้เปรียบอลัมก็อลัมเถอะ
แย่แล้วค่ะ ไปแล้ว ไปแล้วจ้า
ตามตามมาไวโอเลตเอาอลัมกันตามมาไวโอเลตเปียง
โอ้โหยังจะตามอีกนี่ไง เวนเอ้ยล็อกเลย
อย่าตีอย่า
จ้าอุ้ยโทษทีนะคะพอดีมือลั่นนะ
มันต้องช่วงท้ายๆแบบนี้แหละทุเลนมันถึงจะได้เฉิดฉายบอกเลยว่าแรงจัดๆใช่ไหมอะดูวิน
อยากกินจับ
ว้าวสาวๆเต็มไปหมดเลยนี่เหรอ
จับป๊อปป๊อปรู้ ป๊อปป๊อปรู้
กูโดนอะไรตายเนี่ย
กูไม่รู้แต่อย่างแน่ๆ late game มึงไม่ได้แรงอยู่คนเดียวชัวร์ๆ
เดี๋ยวเหอะมัวแต่ไปบวกกันไม่สนใจที่จะกันป้อมเลยหรือไงอ่ะต้องกลายเป็นคนหล่อมากันป้อมเองซะงั้นน่ะเดี๋ยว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 
จิม จิม จิม
เฮ้ยนี่ทุกคนผมคืนดีกับแฟนแล้วนะ
เออยินดีด้วยไอ้เจ้าของคลิปเพิ่งโดนคลิปตีตายไปเมื่อกี้
เดี๋ยวเหอะจะมาขึ้นบ้านคนหล่อแบบนี้ไม่ได้นะมันดูไม่ดีต้องให้คนหล่อไปขึ้นบ้านสิมันถึงจะดูดีใช่ไหม
เออ
กูคนหนึ่งแหละที่ไม่เอามึงไปบ้านชัวร์ๆเมียกูไม่ปลอดภัย
ล่ะ ข้างบนใส่กันนัวแบบนี้ต่อให้เป็นอารัมก็อารัมเถอะขอ
มาแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนล็อกเลย
อย่าแก้แค้นเหลือเกินแต่เอาไว้ก่อนเสร็จกูแน่เออ
เฮ้ยแย่แล้ว แย่แล้วแย่เออ
เออ
ฮะ อะ
ฮะ
ฮะ
เอ่อ ฮะ
ฮะ
เอ่อ ฮะ
ฮะ เออนี่หนูชนะใช่ไหมอะแหมทำมาเป็นไขสือคนดูเขาไม่ได้โง่เขารู้หรอกว่าตัดออกอะ
<laughs> ไม่เนียนเหรอ <laughs> ก็มันเป็นช็อตที่น่าเกลียดอะตัดออกดีกว่า
สั้นๆง่ายๆนะครับคุณผู้ชมมันล็อกคลิป